น้องคะ น้องช่วยอะไรพี่หน่อยได้ไหมคะ พอดีพี่แขนเจ็บอะ น้องช่วยเอาแพ็คน้ำที่วางอยู่ตรงนั้นขึ้นท้ายรถให้พี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มาเดี๋ยวพี่ถือให้
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่สบายดีไหมคะ แล้วตอนนี้อาการพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
อาการพ่อยังไม่ดีขึ้นเลยลูก
ค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ ตอนนี้หนูได้งานพาร์ทไทม์ทำแล้ว เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารแถวๆหน้ามอนะคะ ที่นี่เขาใจดีกับหนูมากเลยนะ เขาให้ค่าจ้างทำงานหนูตั้งเยอะเลย แม่ไม่ต้องส่งเงินค่าเทอมมาให้หนูแล้วนะ หนูหาเงินเองได้แล้ว แม่เก็บเงินไว้จ่ายค่ายาของพ่อเลยนะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ หนูรักแม่กับพ่อมากๆเลยนะ
เออน้องครับ พี่ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว น้องมีอะไรให้พี่กินไหมครับ
งั้นพี่เอาขนมนี้ไปกินนะคะ หนูกินแค่นมกล่องนี้หนูก็อิ่มแล้ว
เออ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบใจน้องมากนะที่มาช่วย ยังไงก็ตั้งใจเรียนนะ ขอให้พ่อน้องอาการดีขึ้นเร็วๆนะคะ สู้ๆนะ น้องคะ สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้น้องนะ ไม่ว่าน้องจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็ตาม ขอแค่น้องตั้งใจและไม่ย่อท้อ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เงินนี่พี่ให้ไว้เป็นทุนการศึกษาของน้องนะ และอีกส่วนน้องก็เก็บเอาไว้เป็นค่ารักษาของพ่อน้อง พี่เป็นกำลังใจให้ สู้ๆ